นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมะยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่เก้าร้อยหกสิบสามกิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก่อนโมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมา มีคุณโยมสุนันท์โดมทอง และครอบครัวนะทำบุญทุกอย่างมา สองพัน บาท บำรุงรายการธรรมะมา ห้าร้อยบาท ก่อนโมทนาญาติโยมทุกๆคนที่ได้ร่วมทำบุญกันมา บุญกุศล ที่ พวกเรา ได้ร่วมกันสร้าง ร่วมกันกระทำมา ตั้งแต่ สร้างโต๊ะหมู่บูชาชุดใหญ่ถวาย พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ พร้อมที่ประดิษฐาน สร้างตะเกียง บูชาพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ยี่สิบแปดดวง สร้างหลอดไฟ สร้างมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณ สร้างรอยพระพุทธบาท สร้างบันไดนาคา จนปรากฏเป็นเสาจักรวาล สร้างมหาเสวตฉัตร สิบสี่ มหาเสวตฉัตรจนเป็นสิบหกมหาเสวตฉัตร สร้างพญาอสินทราหูโพธิสัตว์พระโบเข็มโพธิสัตว์โกนอิมวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ท่านท้าวหิรัญพนาสูร พระพิทักษ์ธรรม แม่พระธรณี ท่านท้าว เวสสวโน แล้วก็สมเด็จทั้งสองพระองค์ หลวงพ่อพระไพรีพินาศ ทุกสิ่งทุกประการเนี่ย ทำ เพื่อ ถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อให้พุทธศาสนา ดำรงอยู่ ถึง ห้าพัน ปีตามที่พุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ ซึ่ง บุญกุศลทั้งหมดนี้ ขอน้อมถวายพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปดพระองค์เป็นพุทธบูชา บุญกุศลทั้งหมดที่ได้น้อมถวายพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์เป็นพุทธบูชาแล้วนั้น เป็นบุญกุศลที่มีผลมาก มีอานิสงส์มาก ขอให้กำลังบุญกุศล ที่มีผลมีอานิสงส์มากนี้จงแผ่มา ปกปักคุ้มครองตัว อาตมาภาพ ญาติโยมที่ทำบุญมาทุกๆคน ญาติพี่น้อง บริวารญาติมิตร บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติฝ่ายบิดาญาติฝ่ายมารดา บรรพบุรุษบรรพชน ให้ทุกๆคน พ้นจากอุปสรรคอันตรายเพศภัยต่างๆโดยประการทั้งปวง ให้มีสุขภาพพลามัยแข็งแรง สามัคคีปรองดอง มีความสุขมีความเจริญ ในพระพุทธศาสนา ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนกว่าจะได้ เข้าเฝ้าพระศรีอริยเมตไตร ได้บรรลุธรรม ได้ไหว้พระจุลมณีได้บรรลุธรรมหลุดพ้นจากบาปทั้งปวงหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เทวดาทั้งหลายเหล่าใด ที่รักษา สมบัติ นะรักษาขุมทรัพย์ในอดีต ของข้าพเจ้าเอาไว้ ก็ขอยกบุญกุศลทั้งหมดนี้ให้กับเทวดาทั้งหลาย เหล่านั้นด้วย ขอให้เทวดาทั้งหลาย ที่รักษาขุมทรัพย์ของข้าพเจ้าไว้ในอดีตจงมาอนุโมทนาเป็นเจ้าของบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้ยกให้แล้วนี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วบัดนี้ ถึงเวลา อันสมควรแล้ว ที่ข้าพเจ้าจะขอเบิก ขุมทรัพย์ เบิกบุญเบิกกุศลที่ได้ทำเอาไว้ เพื่อมารวมเป็นพลัง สร้างพุทธภูมิ อันเป็นมหา ธรรมเจดีย์โพสุวรรณมหาเจดีย์สุวรรณชาดก มหาเจดีย์อภัยทาน และดินแดนของพระศรีอริยเมตไตรอันมี มหาเจดีย์มหากรรมฐาน อันเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ขอท่านทั้งหลายจง นำขุมทรัพย์นั้น มาให้ ข้าพเจ้าได้สร้าง ได้ทำให้สำเร็จ ในวัน นี้ ซึ่งเป็นวันในโลกมนุษย์ เพื่อจะได้สร้างสำเร็จ ยมกปาฏิหาริย์ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า สำเร็จเพราะผลมะม่วงของนาย ขันธะ สำเร็จเป็นยมกปาฏิหาริย์อันเป็นความอัศจรรย์ของโลกชั้นใด ขอความสำเร็จ จงมีแก่ข้าพเจ้าและบริวาร ฉันนั้นโดยพลันทันที ในเวลาอันเป็น โลกมนุษย์นี้ ขอให้ ทุกสิ่งทุกประการ ที่ปรารถนาไว้ จงสำเร็จ เหมือนดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้ ที่ควงไม้โพ เหมือนกับพุทธเจ้า ทรงแสดงพระธรรมจักร ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ขอให้ทุกประการ จงสำเร็จ ตามเป็นจริง เพื่อ พระพุทธศาสนาจะดำรงมั่นอยู่ถึง ห้าพัน ปีตามที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ และเพื่อประเทศไทย เป็นศูนย์กลางโลกศูนย์กลางศาสนา อ่ะญาติโยมนะก็เบิกบุญนะเท่าที่ นึกได้เนาะ จำยากเหมือนกัน ก็อย่าลืมญาติโยมนะวัน อาทิตย์ที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ยนะ ซึ่ง ผู้ใหญ่บอกว่าเป็นวันอัฐมีบูชาแต่ความจริงแล้วอัฐมีบูชาเนี่ยในตามทั้งโลกเราเนี่ย ก็คือวันที่เก้า นะวัน แรมแปดค่ำ แต่นี่คือ เป็นวันที่เจ็ดนะนะ หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานในวันวิสาขบูชา นะแล้วก็นับจากนั้นแหละนะเจ็ดวันพอดี ก็จะมี การรักษา การรักษาโรคพิเศษนะการรักษาพิเศษ ผู้ที่จะมา ร่วมรักษากันนี่นะ ก็ต้องมีบายสี ปากชาม คู่หนึ่ง ไข่เป็ดต้มสองฟอง ข้าวปากหม้อนะสักสองสามทัพพี แล้วก็ผ้าขาวสักสองเม็ด เพื่อไม่ให้ ผิดพลาดนะไม่ให้ขรุขระ ญาติโยมก็สามารถ ติดต่อสอบถามมาก่อนนะพูดคุยกันก่อนก่อนจะมาก็ได้ โทรศัพท์นะ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้านะเบอร์ติดต่อสอบถามเพราะว่าการรักษานี้ครั้งแรกนะ ครั้งแรก ซึ่ง เป็นโรคนะหรือเป็นการรักษาโรคที่ พิสดารนะญาติโยม เพราะทุกวันนี้เราจะเห็นว่า มีโรคภัยไข้เจ็บเยอะ เข้ามา อย่างติดเลือดนะติดเชื้อในกระแสเลือด ติดเชื้อในปอดติดเชื้อในตับ หรือเป็นโรคอะไรที่มันพิสดาร ที่ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร นะ ผู้ใหญ่ท่านจะลงมารักษาให้แล้วก็ สอนพิธีรักษา ซึ่ง อาตมาภาพเองก็ป่วยพิสดารนะญาติโยมนะ ไม่เหมือนชาวบ้านเขา ต้องอาศัยเนี่ยนะเทวดารักษาให้นี่แหละ พิสดาร นะญาติโยมที่ฟังรายการอาตมามาจะรู้ว่า ป่วยแบบ นะพิสดารจริงๆแต่ไม่ได้ไปหาหมอรักษาหรอกเพราะรู้ว่า ไปแล้วก็ มันไม่ใช่โรคทั่วไปนะ ก็มั่นใจใน สิ่งที่เรารับรู้รับทราบ เราเชื่อ เราก็รักษา ตามที่ เราเชื่อนั่นแหละ จน ยังมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้นะ ยังไม่ตาย แล้วก็รู้สึกว่า ดีขึ้นตามลำดับญาติโยม เนี่ยก็ วันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ จะทำพิธีรักษาเนี่ยนะก็จะมี บายสีปากชามคู่หนึ่ง ไข่เป็ดนะไข่เป็ดต้มสองฟอง ข้าวปากหม้อ สักสองสามทัพพี ผ้าขาวยาวสองเมตรหนึ่งผืน นะเอามาใช้ทำพิธีรักษา นะญาติโยมจะมาร่วมรักษาก็ติดต่อสอบถามก่อน เพื่อความสะดวกนะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์และที่ประดิษฐานพร้อมทั้งพระสุภมงคล และพระนักขัตฤกษ์ญาติโยมตั้งเอาไว้แสนกองทุนกองทุนละยี่สิบแปดบาท ร่วมทำบุญในการสร้างบายสีขมาแปดชุดใหญ่พร้อมดอกโบตูมดอกบัวบานแล้วก็มหาเจดีย์อภัยทาน เป็นกรมธรรม์บุญญาติโยมนะค้ำ ทำบุญเพื่อค้ำให้เราร่วมได้อยู่มีชีวิตอยู่ร่วมสร้างร่วมทำกันได้สำเร็จนะค้ำประกันตัวเองไว้ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญแต่งพญาราหูให้เป็นสีทอง แต่งมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทอง แต่งที่ประทับของพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ให้เป็นสีทองตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธรูปสี่ปางตั้งเอาไว้ สองพันห้าร้อย กองทุนกองทุนละหนึ่งร้อยบาท ร่วมทำบุญสร้างเรือสุพรรณหงส์ เพื่อรับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกๆพระองค์ พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์แล้วก็ ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่ปรารถนาจะไปเฝ้าพระศรีอริยเมตไตร ไปไหว้พระจุลามณี ตั้งเอาไว้หนึ่งล้านกองทุนกองทุนละสองบาท ร่วมทำบุญ สร้างดินแดนของพระศรีอริยเมตไตรตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อ กรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมนะมาร่วมสวดมนต์กันนะมานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกหาก็มากันวันพุธวันเสาร์อาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป ญาติโยมที่ประสงค์จะร่วมสร้างกุฏิใหม่นะกับพระเดชคุณหลวงพ่อพระครูสุคนธศิลป์เจ้าวาดวัดเลียบราษฎร์บำรุงนะซึ่งพระอาจารย์รพินศรีรัตโร ท่านได้ตั้งกองทุนเอาไว้นะกองทุนหลัก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กองทุนรองเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะก็สามารถที่จะมาร่วมทำบุญกันได้ ทุกวันเช่นกัน วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามเก้าประมาณสามป้ายรถเมล์ อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมเทวานมามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกทุกคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นับตั้งแต่วินาทีนี้ จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร